สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสาร อัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ แล้วก็อันนี้เรียกได้ว่า อืมยังคงเจ้มจนนะสำหรับในช่วงก้าวเข้าสู่ครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์นี้เพราะว่ามีหลากหลายงานของน้องเลย เริ่มต้นที่ใกล้เข้ามาแล้วก็คืองาน fansign fan zone เนาะในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันศุกร์นี้แล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีบูธ support จากบ้านคู่หลิงออมที่เมืองจีนจำกันได้ไหมเมื่อวานที่เป็นข่าวคราวแบบว่าดราม่านะคะเล่นงานบ้านคู่หลิงออมที่เมืองจีน แต่ก็หาได้หยุด การ support น้องๆต่อไปไม่นะคะ ก็ยังคงเดินหน้าจัดบูธต้อนรับวันวาเลนไทน์ให้น้องด้วย เรียกโครงการนี้ว่าโปรเจกต์นะคะ Wall Support ก็คือจะ support เป็นบูธเป็นกำแพงดอกไม้อะไรประมาณนั้นนะคะ ชื่อธีมเขาคือจดหมายรักจากเจ้าความรักและจากหลิงออม วงเล็บมีเซอร์ไพรส์พิเศษรออยู่ที่นี่และจะเปิดเผยในวันงานคือวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานที่จัดงานคือ Royal Paragon Hall ชั้น ห้า สยามพารากอนนะคะ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ใครอยากเจอเซอร์ไพรส์หลิงออมนะคะ โดยบูธของบ้านคู่ บ้านเบสน้องที่เมืองจีนก็ไปดูกันได้ที่ชั้น ห้า สยามพารากอนค่ะ เขาบรรยายรายละเอียดเอาไว้อย่างนี้เลยนะว่า ท่ามกลางกลีบกุหลาบเหล่านี้ เราได้เขียนจดหมายรักฉบับนี้ ทุกถ้อยคำมีจังหวะการเต้นของหัวใจ เช่นเดียวกับแผ่นเสียงไวนิลที่หมุนวนในท่วงทำนองของมัน มีเพียงเธอและฉัน ราวกับต้นซากุระสีชมพูบานสะพรั่ง เบ่งบานพร้อมกับความปรารถนาของฉันที่มีต่อคุณ เพื่อให้มั่นใจว่าบูธจะสามารถดำเนินไปอย่างราบรื่น เราจึงได้ขอความช่วยเหลือจากฝ่ายต่างๆอย่างจริงจัง เราต้องขอขอบคุณเป็นพิเศษ แล้วเขาก็บอกชื่อผู้ support มานะคะ และผู้ออกแบบในการให้การสนับสนุนและความช่วยเหลือด้วย ขอบพระคุณเป็นอย่างมาก เราจะทำไม่ได้เลยหากปราศจากพวกคุณที่คอยช่วยเหลือ ภายในเวลาจำกัดเพียง สามสิบ ชั่วโมงเท่านั้น แล้วก็ยังให้เครดิตขอบคุณหลายๆคนเลย เขาก็ให้เครดิตเป็นชื่อไว้เลยนะคะ เยอะแยะมากมาย ปลอภาพนี้นะคะ ใช้สำหรับดูเป็นตัวอย่างเท่านั้น ก็คือใช้เป็นอ้างอิงนะ ยังไม่ใช่ของจริงนะ ก็คือจะทำออกมาเป็นรูปแบบสไตล์นี้เลย สวยไหม สวยสิคะ แล้วเข้ากับวาเลนไทน์ไหม เข้าสิคะ นะ มาในธีมชมพูหวานๆ แล้วก็เป็นคู่หลิงออมอย่างนี้เลย สวยนะ สำหรับเซอร์ไพรส์จะเป็นเซอร์ไพรส์เรื่องราวอะไร เดี๋ยวไปรอลุ้นกันในวันงานวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ นะคะ ที่สยามพารากอนฮอลล์ชั้นห้า เออ ก็ร่วมลุ้นแต่เขายังไม่บอกเวลาเนาะ ก็ เดี๋ยวยังไงใครๆก็ไปด้อมด้อมมองมองกันได้ เพราะว่าทำด้วยใจจริงๆ และงานนี้เรียกได้ว่าทำขึ้นท่ามกลางดราม่าที่ถาโถมเข้ามา ดราม่าไม่ใช่มาแค่กับเหล่าศิลปินน้องหลิงน้องออม ลามไปถึงเหล่า เอฟ ซี บ้านต่างๆก็โดนนะคะ ล่าสุดที่เอเห็นมาคร่าวๆคือ ด้อมน้องหลิงน้องออมที่เวียดนามโดนเข้าไปด้วยค่ะ รู้สึกจะเป็นด้อมน้องออมบางบ้านเดี่ยวน้องออม คือต้องบอกก่อนว่า เอ่อ เท่าที่เรารู้กันเนาะ พี่สาวจีนเนี่ยจะชอบเขียนบรรยายอะไรรายละเอียด จุกจิกเก็บมาหมดเลย เก็บรายละเอียด ปั๊บปั๊บปั๊บ สถิตกสถิติอะไร ใช่ไหมคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆเก็บมาเพียบ เอามาเป็น detail คือ in detail มากๆ ถ้าจะบอกว่าเวียดนามเป็นน้องๆพี่สาวจีนก็ไม่แปลกเลยค่ะ ขอยกให้พี่สาวเวียดนามเป็นอันดับสองในเรื่องของ in detail แล้วจะบอกว่า ด้อมที่เวียดนามเนี่ย ยิ่งหลายบ้านหลายด้อมยิ่งกว่าเมืองจีนอีก บ้านเดี่ยวน้องออมอ่ะปาเข้าไปไม่รู้กี่บ้านแล้วเอก็นับไม่ไหวไม่ไหวอ่ะ โอ้โห แล้วเขาเขียนเป็นภาษาเวียดนามด้วยนะ มึนตึบ มีเยอะ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่า แฟนด้อมน้องออมที่เวียดนามเยอะ เยอะมากๆ แต่เอก็ยังสงสัยทำไมเขาไม่มารวมกันเป็นหนึ่งเดียวไปเลย แล้วมันจะได้ใหญ่ขึ้นแล้วมีกำลังมากขึ้น เขาทำเหมือนแบบ ที่ถ้าเราจำได้เขาเรียกตัวเองว่าชาวสวนอะ การ์เด้นอะ ออมการ์เด้น อะไรอย่างเงี้ย เป็นชื่อชื่อด้อมเขาอะนะ มีหลายด้อมมาก หัวจะปวด นะ แต่แบบทุกอย่างก็คือทำไปเพื่อน้องหลิงน้องออมอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะของน้องออมมีหลายบ้านมากๆ แล้วมันก็มีดราม่าเกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาทำให้ เพราะว่าต่อจากฝูโจวอีกอาทิตย์หนึ่งก็ไปเวียดนามต่อเลย เวียดนามเนี่ยเป็นอะไรที่เขากระตือรือร้นมานานแล้ว ว่าเขาจะเตรียมนั่นเตรียมนี่ ของขวัญโปรเจกต์อะไรที่จะให้น้องหลิงน้องออมนี่เขาไม่มาใกล้ๆวันงานแล้วมาเฉลยนะ เขาเฉลยกันตั้งแต่ต้นปีแล้ว ทั้งที่งานเขาว่าจัดจัดประมาณเนี่ย ประมาณวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์มั้ง แต่เขา spoil เฉลยนู่นนี่นะ เพราะว่าเขามีหลายบ้าน พอมีหลายบ้านก็ต้องแบบแย่งกันเด่นให้เอมองนะ แบบฉันต้องเกิด ใครแจ้งก่อนว่าจะทำอะไรให้น้องคือได้เกิดก่อนว่างั้น ของขวัญของอะไรคือ spoil กันออกมาแล้ว แล้วไม่รู้ว่าบ้านไหนต่อบ้านไหนคือมีหลายบ้านมากๆ แล้วมันก็เลยทำให้เกิดเนี่ย แคมเปญที่ว่าอะไรนะ One Omelette One World อะไรสักอย่างถ้าเอเอจะไม่แม่นอ่ะขอประทานโทษนะ ถ้าใครจำได้มาบอกหน่อย ประมาณว่าบ้านออมเล็ตไข่เจียววอลเออไข่เจียวออมเล็ตเนี่ยจะเป็นหนึ่งเดียวกันทั่วโลก นะถึงแม้ว่าจะมีหลายบ้านแต่สุดท้ายแล้วก็คือเราจะเป็นออมเล็ตเดียวกันนะแล้วอย่างเงี้ย one one omelette one global อะไรสักอย่างเอจะไม่ได้ละ แต่ประมาณนี้แหละ อะไร one world one omelette มั้ง ใครจำได้มาบอกหน่อยที่เอเคยทำไปแล้วทำเองก็ลืมเอง อย่ามาถามความจำเอเลยทำเสร็จแล้วลืมทำเสร็จแล้วลืม นอกจากเรื่องใหญ่จริง ๆ ก็จะจำได้นะคะเนี่ยไม่ in detail ไม่ in detail เนี่ยไปอยู่พี่สาวจีนไม่ได้นะพี่สาวเวียดนามก็อยู่ไม่ได้เนี่ยเป็นคนไม่ in detail <laughs> จำไม่ได้ พูดเสร็จปุ๊บคลิปนั้นก็จบปั๊บเลย ปัดสวิตช์ติดทิ้งแล้วก็ไปเรื่องใหม่ต่อเลยค่ะ เดินหน้าต่อเลย เออนะ ใครจำได้ก็มาบอกหน่อย ก็ นี่แหละค่ะเป็นอะไรที่น่าติดตาม ตามมาติดๆอีกเรื่องหนึ่งละกันส่งท้ายคลิปนี้ เกี่ยวกับน่าจะรู้กันแล้วแหละ เกี่ยวกับสินค้า Always Wonder ของพี่หลิงเนาะมันเริ่มมีตังหงิดตังหงิดมาตั้งแต่ ที่พี่สาวจีนบางคนก็อ้างว่าทำไมสั่ง Always Wonder เราได้ครีมไซเลนมาด้วย อันนั้นก็หนึ่งนะ ก็ไม่รู้ยังไงอ่ะ เออ ยังไม่รู้ยังไงเขาบอกเขาสอบถามไปแล้วทาง customer service ก็ยังไม่ตอบ นะคะ ล่าสุดบ้านคู่น้องหลิงน้องออมที่เมืองจีนก็โดนเข้าไปอีกใช่ไหมหาว่าแบบไปกว้านซื้อ เอ่อน้องโกดี้อ่ะ ไปกว้านซื้อแล้วมันคล้ายๆไปตัดสิทธิ์ของแฟนท่านอื่นอ่ะคล้ายๆไปกว้านซื้อแล้วก็มาขายต่อแพงๆอันนี้คือข้อกล่าวหา ต้องใช้ว่าข้อกล่าวหาก่อนนะ ยังไม่มีการพิสูจน์ว่าจริงไม่จริง นะคะ ซึ่งทางบ้านคู่น้องหลิงน้องออมที่เมืองจีนเขาก็บอกว่า เอ้ย ฉันเรื่องค่าส่งที่มันแพงเกินเหตุอะฉันกำลังส่งเรื่องไปถามที่ Always Wonder อยู่ ยังไม่ได้รับคำตอบ ถ้าเมื่อไหร่ที่ Always Wonder ตอบกลับมาแล้วว่ามันแพงหรือว่ามันคิดเกินคิดขาดอะไรเดี๋ยวเขาจะแจ้งเรื่องไปให้อีกทีนึง ไม่ได้คิดจะโกงไม่ได้คิดอะไรเลยเดี๋ยวคืนเงินให้ ถ้าเกินก็เดี๋ยวคืนเงินให้ ถ้าขาดคุณก็ต้องจ่ายเพิ่ม ล่าสุดวันนี้ Always Wonder ของพี่หลิงก็ออกจดหมายมาแล้วนะคะ บอกว่าไงเผื่อใครตกข่าวเนาะก็ต้องบอกว่าเรียน Always Wonder Customer ทางแบรนด์ Always Wonder ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงสำหรับความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นจากปัญหาของระบบซอฟต์แวร์ การสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ ซึ่งเกิดจากการสั่งซื้อสินค้าเกินจำนวนที่มีในระบบในช่วง drop หนึ่งและ drop สอง ส่งผลให้ลูกค้าบางท่านอาจได้รับสินค้าไม่ตรงตามกำหนด โดยมีระยะเวลาการรอสินค้าประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันทำการ สำหรับลูกค้าที่ได้รับอีเมลจากทางแบรนด์ สามารถกรอกรายละเอียดผ่าน Google Form เพื่อ join our waiting list โดยกรอกรายละเอียดให้ครบทุกช่อง หรือลูกค้าท่านใดมีความประสงค์จะยกเลิกคำสั่งซื้อ ทางเรายินดีที่จะดำเนินการคืนเงินให้เต็มจำนวน กรุณากรอก Google Form ภายในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ส องพันยี่สิบห้า หากไม่มีการติดต่อภายในระยะเวลาที่กำหนด ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าตามลำดับที่อยู่ใน waiting list โดยมีระยะเวลารอ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันทำการ สำหรับลูกค้าบางออเดอร์ที่ซื้อ Always Wonder Tumbler ทางบริษัทขอแจ้งว่าจะเป็นการคืนเงินเท่านั้น และหากลูกค้าท่านไหนไม่ได้รับอีเมลจากทางแบรนด์ แสดงว่าคำสั่งซื้อของลูกค้าเสร็จสมบูรณ์ หากลูกค้าท่านใดมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม กรุณาติดต่อเราผ่าน ไลน์ at always wonder dot co เราขอขอบพระคุณในความไว้วางใจ Always Wonder และขออภัยอีกครั้งสำหรับความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น Customer Support Team Always Wonder นะคะ ก็คือ ก็คือบอกว่าขอประทานอภัย ใครที่สั่งซื้อเข้ามา เนื่องจากระบบซอฟต์แวร์มีปัญหาก็เลยอาจจะรับออเดอร์เกิน ใครรอไม่ได้ ก็แจ้งมาเดี๋ยวคืนเงินให้ ใครรอได้ก็รอหน่อย สามสิบถึงสี่สิบห้า วันกรอก Google Form ไปนะคะ ก็เป็น waiting list มองว่าไงหรอ ก็มองว่าความ ความผิดพลาดในเรื่องของเอ่อระบบพวกนี้เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ ครั้งแรกยังโอเคนะคะ แต่ครั้งที่สองนี้ต้องระวังแล้วนะ ห้ามเกิดเรื่องนี้ขึ้นอีกแล้ว เพราะว่ามันจะเสีย เอ่อ เสียภาพลักษณ์เสีย image ของ Always Wonder อันนี้ อันนี้พูดกันตรงๆนะ คือครั้งแรกอย่างเงี้ยโอเค เพราะเอไปดูแลซาวเสียงทุกคนบอกรอได้ รอได้ค่ะ จะนานเท่าไหร่สามเดือนก็รอมาแล้ว แต่ครั้งแรกที่ Always Wonder ออกล็อตแรกนั่นน่ะ คือทุกคนเตรียมใจรู้อยู่แล้วไง ก็โอเค ก็รอรอก็รอ ก็คือพี่หลิงบอกว่าครั้งก่อน เออครั้งแรกล็อตแรกบอกว่าจะส่งเดือนธันวา แต่สุดท้ายแล้วบางคนก็ได้มกราอะไรก็มี ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าทำใจมาแล้ว ก็คืออยากจะสนับสนุนน้อง ใช่ไหมคะ พอครั้งนี้ออกมาเป็นล็อตสองก็ล็อต เอ่อ กล่องของขวัญก่อน แล้วน้องโกดี้มาเป็นครั้งที่สามเนาะ ให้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 แบ่งอย่างนั้นละกัน แล้วเนี่ยมันมีมันมีปัญหาในเรื่องของซอฟต์แวร์นะคะ เราก็เลยเนี่ยอาจจะต้องแบบ cancel หรือว่าอะไร ซึ่งการทำอย่างนี้ข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้ทุกคนละค่ะ ครั้งแรกยังโอเค ครั้งที่สองคิดว่าด้วยความรักต่อพี่หลิง ถ้ามีครั้งที่สองอีกก็คงโอเค แต่เริ่มแบบ คือต้องบอกอย่างนี้เรื่องภาพลักษณ์แบรนด์เป็นอะไรที่สำคัญ แล้วแบรนด์พี่หลิงเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ คือพอพูด Always Wonder ก็หน้าพี่หลิงขึ้นมาเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นครั้งที่สองอย่าพยายามอย่าให้เกิดปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้น เพราะว่ามันเสีย คือถ้าจะบอก pre-order จะรอกี่วันกี่วันก็ตามนั้นเลย แฟนๆรอได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้ามาอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเอ้ยนึกว่าจะได้ของเลยกลับกลายเป็นต้องรอ ก็คือมันก็ทำใจได้ แต่ถ้าครั้งที่สองครั้งที่สามยังเป็นอย่างนี้อีกเราอ้างเรื่องซอฟต์แวร์มันจะขาดความน่าเชื่อถือ อันนี้อันนี้ไม่ได้ว่าตำหนิอะไรอย่างนี้นะ แต่บอกเอาไว้ก่อนว่าครั้งต่อไปคือจะ pre ก็ pre เลยนะจะ in stock ก็ in stock เลยอะไรอย่างเงี้ย ถามว่ายากไหมมันก็ยาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถ เพราะว่าแบรนด์ใหญ่ๆเขาก็ทำกันก็เป็นเรื่องอะไรที่ต้องเรียนรู้ แล้วก็ประสบการณ์เป็นครู นะคะ เป็นครูก็ครั้งนี้โอเคแหละแฟนๆเขารอแหละนะคะ แต่ครั้งหน้าถ้าจะ pre-order ก็บอกว่า pre-order ไปเถอะนะ มา in stock แล้วแบบตอนหลังบอกเออเกิดข้อผิดพลาดอย่างนี้แล้วหลังบ้านทำงานกันหนักด้วยคุณเข้าใจป่ะมันยุ่งนะ ในการที่จะเฮ้ยคนนี้คนนี้ waiting list คนนี้ต้องส่งเลยว่ะแล้วคนนี้อันไหนตัดสต็อกออกไปดิเอ๊ะคนนี้ยังเอา คนนี้จะยอมรอคนนี้ไม่ยอมรอมันยุ่งอ่ะมันยิ่งยุ่งเข้าไปอีก ถ้า pre-order คือ pre-order จบล็อตเดียวแล้วทุกคนมาตรฐานเดียวกันหมด ไม่รู้นะ อันนี้ความรู้สึกของคนที่ทำงานเคยทำงานแบบทั้งหน้างานหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันยุ่ง ก็อาณาก็ประสบการณ์ไม่ทำก็ไม่รู้ ไม่มีประสบการณ์ก็ไม่มีบทเรียนใช่ป่ะ ก็ถือเป็นบทเรียนแต่จะอ้างซอฟต์แวร์ตลอดมันจะไม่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 ไหว เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเสียเสียภาพลักษณ์นะ ก็ก็อันนี้ต้องระวังต้องระวังมันจะยุ่ง เออ นั่นแหละนั่นแหละ ก็อย่างว่าค่ะมันออเดอร์มันระเบิดระเบ้อแล้วมีคนซื้อไปเก็งกำไรขายใช่ไหมได้ข่าวว่าน้องโกดี้นี่คนซื้อไปโกงราคาจากตัวละพันสามเก้าสิบกลายเป็นสองพันสองพันห้าแล้วหรอ โอ้โห นี่มันเหมือนลาบูบูเลยนี่ ก็ใช่พี่หลิงต้องการทำอย่างนั้น เชื่อป่ะ หลายคนบอกว่าทีมงานพี่หลิงเป็นคนไทยทั้งหมดค่ะแอดนะคะ ทีมงานพี่หลิงเป็นคนไทยได้ยินมาว่าอย่างนั้น ใช่ที่คุณเห็นหน้างานอะหลังบ้านอะไรทีมงานฝ่ายลงมือทำอะน่าจะใช้คนไทยแหละ แต่เอว่ากลยุทธ์อะมันสมองในการคิดธีมคิด main อะเอว่าไม่ใช่คนไทย คุณต้องรู้นะ พี่หลิงงานเยอะอย่างเงี้ย พี่หลิงลงไม่ได้เต็มตัวหรอก ลงได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของงาน Always Wonder ก็ถือว่ามากแล้ว พี่หลิงงานเยอะจริงนะคุณนะคะ อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้อันนี้โดยส่วนตัวนะ ต้องบอกก่อนนะว่าส่วนตัวเอคิดนะ เอคิดในเรื่องของคนที่คิดกลยุทธ์นะ ไม่ใช่ทีมงานแบบแพ็คของส่งของสั่งของดีลลูกค้าไม่ใช่นะ อันนี้ทีมงานคนไทยเชื่อไหมเชื่อ แต่กลยุทธ์มันสมองเขาอะกลยุทธ์อะคนที่คิดกลยุทธ์อะเอว่าอย่างมากพี่หลิงลงมาห้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่หลิงไม่มีเวลาหรอกคุณ พวกนี้มันจะทำให้สำเร็จงานใหญ่อย่างนี้ได้อะมันต้องลงเวลาเต็มร้อยนะ มาลงห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันคุมไม่อยู่หรอกค่ะ เอว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ต้องมีใครสักคนที่เป็นหัวกะทิอยู่ตรงนั้น แล้วเป็นมืออาชีพสุดๆ คุณดูขั้นตอนการทำงานของ Always Wonder คุณก็รู้แล้ว เขามืออาชีพนะคะ เขามืออาชีพมาทำนะคุณ ทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอน เป็นแบบเหมือนมืออาชีพมาทำไม่ใช่งานแรกอะไม่ใช่งานแรกที่มาจับงานใหญ่ ใครๆบอกว่าพี่หลิงมีประสบการณ์มาแล้ว พี่หลิงไม่เคยทำประสบการณ์งานใหญ่ขนาดนี้หรอก สเกลใหญ่อย่างนี้ เอว่าไม่ใช่ พี่หลิงลงอย่างมากนะ เอให้พี่หลิงลงลงลงหัวสมองหัวกะทิอะไรไอ้มันสมองอะไรเงี้ยลงหัวคิดเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้อย่างมากแล้ว เพราะเอประมวลจากงานน้องด้วยงานน้องที่เยอะอย่างเนี้ย ไม่งั้นพี่หลิงไม่ได้นอนหรอกค่ะ ถ้าลงมาเต็มร้อย Always Wonder พี่หลิงเหมาคนเดียวไม่มีทาง พี่หลิงไม่ได้หลับได้นอนพอดี พี่หลิงต้องนอนเช้านะคะ คุณอย่าลืมพี่หลิงบอกว่านอนสำคัญกินสำคัญออกกำลังกายสำคัญบ่นน้องออมเรื่อยว่าอย่านอนดึกเพราะฉะนั้นพี่หลิงไม่ไม่น่านอนดึกอะนอนดึกแล้วมันโทรมแล้วคุณแก่เร็วด้วยพี่หลิงไม่ทำหรอก อีกห้าเอให้อย่างมากพี่หลิงให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่พี่หลิงลงใน Always Wonder นะ อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรอ เอว่า คุณอย่าลืมสิพี่หลิงมีน้องชายนะแล้วน้องชายพี่หลิงอ่ะคุณอย่าลืมนะศักยภาพก็ไม่แพ้พี่หลิงหรอกจีนกวางตุ้งอังกฤษ นะคะ น้องชายพี่หลิงทำได้อยู่แล้วถ้าจะสังเกตเอยังไม่ได้ไปส่องดูนะร้านอะไรนะหมูแดงอ่ะหมูฮ่องกงของน้องชายพี่หลิงอ่ะ เอว่ามันคงอยู่ตัวแล้วระดับหนึ่ง เอว่ามันคงอยู่ตัวแล้วระดับหนึ่งเอไม่เอยังไม่เห็นนะว่าแบบเขาจะเปิดรับออเดอร์อะไรพวกก็คือเขามีงานอยู่ตัวอยู่แล้วเพราะมีคนมาสั่งเขาส่ง มันก็อยู่ตัวแล้วอะเอว่างานหมูแดงนั่นนะอยู่ตัวแล้วก็ทำไปคราวนี้คนที่จะมาช่วยพี่หลิงอะเอไม่รู้ว่าเป็นน้องชายพี่หลิงหรือเปล่าแต่เอว่าต้องเป็นคนที่มี ที่เป็นคนจีนอะมีเชื้อสายจีนมีอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเป็นกลยุทธ์นะคุณที่เป็นมันสมองของ Always Wonder อะ อืม คุณอย่าลืมที่เอบอกน้องชายพี่หลิงอะได้เหมือนพี่หลิงแหละศักยภาพจีนกวางตุ้งอังกฤษไทยเออจริงๆเผลอๆไทยนี่จะดีกว่าพี่หลิงด้วยเปล่าไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจนะ เออเพราะว่าก็พี่หลิงมาอายุสิบเจ็ดใช่ป่ะน้องชายก็ต้องมาอายุต่ำกว่านั้นอะน้องชายพี่หลิงอายุห่างกับพี่หลิงกี่ขวบไม่รู้เนาะแสดงว่าก็ต้องมาตอนถ้าพี่หลิงสิบเจ็ดเขาก็ต้องมาอายุต่ำกว่านั้นเพราะอายุต่ำกว่านั้นการเรียนรู้ภาษาไทยอาจจะดีกว่าพี่หลิงก็ได้ แต่กวางตุ้งอะต้องได้อยู่แล้วอังกฤษก็ได้อยู่แล้วแหละ เออคุณอย่าลืมนะแล้วการติดต่อประสานงานเอว่าเขาต้องมีดีลกันมีที่ปรึกษา มีมีเขาเรียกอะไรอ่ะคล้ายๆมี guideline อ่ะมีกุนซือเออมีกุนซือมีที่ปรึกษาคุณเชื่อสิทำงานระบบมืออาชีพอย่างนี้ เอดูแล้วไม่ใช่สไตล์คนไทยอ่ะเขารุกมากเลยนะแบรนด์ Always Wonder คุณดูเขานะ กลวิธีการตลาดของเขาเขารุกนะเขาไม่ใช่รับนะถ้าสไตล์แบรนด์คนไทยมันจะเอื่อยๆเฉยๆหน่อยนะแต่นี่ Always Wonder ของพี่หลิงออกแนวสไตล์รุกนะคุณรุกจริงๆนะใครไม่เชื่อเดี๋ยวรอดูไปละกันแต่ก็ไม่รู้ล่ะอันนี้อาจจะเป็นความลับทางธุรกิจเขาบอกไม่ได้หรอกนะคะแต่ทีมงานอ่ะพวกแพ็คของหลังบ้านอะไรคนไทยหมดตอบลูกค้าอะไรเงี้ยเอเชื่อทีมงานอ่ะลูกบ้านอ่ะใช่แต่กลยุทธ์อ่ะคุณดูดีๆมันเป็นสไตล์รุกซึ่งไม่ใช่สไตล์คนไทยค่ะอันนี้มันสไตล์คนจีนชัดๆไม่รู้นะอ่ะเดี๋ยวมารอดูกันไม่ต้องรอหรอกเขาคงไม่เฉลยหรอก <laughs> นะคะให้ดูไปอย่างนั้นแหละใครอยากเรียนรู้กลยุทธ์การตลาดตรงนี้มอง Always Wonder เป็นแบบอย่างได้ จริงๆนะคะแล้วคุณจะได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากพี่หลิงน้องออมนี่แหละมันเป็น case study ให้เราได้เรียนรู้อะไรที่มันแปลกใหม่ในเมืองไทยเหมือนกันนะคุณจริงนะมันดูได้ผ่านทางน้องหลิงน้องออมนี่แหละสไตล์เขาเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับแฟนๆชาวไทยเพราะมันเหมือนผสมผสานระหว่างจีนและไทยคุณดูดีๆนะดูให้ออกนะดูให้เป็นประโยชน์นะและจะเป็นประโยชน์กับธุรกิจของคุณเองอยู่ที่ว่าใครจะจับกลยุทธ์ได้ข้อเรียนรู้อะไรจากเรื่องของน้องหลิงน้องออมและแบรนด์ Always Wonder กับ Keep Silent นะคะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมแสดงคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านแข็งแรงนะคะกินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยวนะจ๊ะสวัสดีค่ะ